เรื่องที่บอสเราไปประกวดนี่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ครับผม
ฉบับวันจันทร์ที่ 20 เมษายนเนี่ยก็มีข่าวของบอสนะ
ครับ
บอกว่าเสร็จจากงาน S2O ได้ 2 วันวู้ดดี้ก็ขึ้นเวทีประกวดชายงามมิสเตอร์ไทยแลนด์อุ้ยหล่อมากเลย
แซ่บมากเลย
แซ่บน่ากินมากเลย
ใจเย็น
นี่
อะมิสเตอร์ไทยแลนด์ทันทีงานนี้แม้ไม่ติด top 5แต่ 1ใน
ครับ
15 ก็ปลื้มปริ่มมากแล้ว โอ้ยสุดๆเลยนะงานนี้
เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยนะขอบอก
เป็นยังไงอะ
นะก็หลังจากที่เราเปิดตัวในรายการของเราเมื่อประมาณ2
ตื่นเต้นไหมตอนประกวดบอส
เดือนที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเราอยากจะท้าทายร่างกายใน 60 วันว่าเราสามารถเป็นนักกีฬาได้ไหม
ครับ
สุดท้ายก็เนี่ยแหละฮะมันจบลงที่เวทีมิสเตอร์ไทยแลนด์ กองเชียร์ที่ไปเนี่ยต้องขอบอกว่าเหมือนหน้าม้าเลย
เดี๋ยว เอาจริงๆว่า เอาจริงว่า
กรี๊ดกันดังมากอะไรนะ
มันไม่เหมือนงานไปดูงานประกวดหุ่น มันเหมือนลูกเพิ่งออกแสดงในงานอนุบาลครั้งแรก
อ่า
แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาก็มาทั้งโคตรเลย
<laughs> ไปดูโชว์ แม่นกเป็นไงแม่นกสิกลินนี่ยังไง
โอ้โห
เสียงดังมาก
เสียง
เหรอ
เสียงดัง
ดัง
โอ้โห
เชื่อไหมผมได้ยินเสียงกองเชียร์
ฮะ
วิจารณ์คนนู้นคนนี้คนนั้นแบบผมไม่เคยเจอกองเชียร์ที่วิจารณ์กันได้หนักขนาดนี้มาก่อนถ้าเป็นผมผมอยู่บนเวทีถ้าผมไม่รู้จักพวกนี้นะผมกลัวเลยนะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเราไม่คิดว่าจะได้ยืนเคียงข้างกับหนุ่มๆหลายๆคนที่เขาตั้งใจที่จะฟิตร่างกายจริง
ฮะ
ไม่อยู่เท่มากเลยอ่ะ
ๆแล้วมันเหมือนไปอีกโลกหนึ่งที่เราไม่คิดว่าชีวิตนี้เราจะได้มีโอกาสไป
อุ้ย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 ดูท่าดิเอ้ย
ผมชอบบอสนะผมชอบบอสตรงที่ว่า
เอ้ยท่าเยอะท่าเยอะ
มีท่ากระพือปีกอะไรด้วย
ปัญหาของผมคืออะไรรู้ป่ะนี่คือนอยอยู่นะเพราะว่า
นี่กระพือปีกนี่
โอ้ยดูดินี่นี่ acting ดูหน้าดิติดกล้อง นี่น้องสาบานเลยนะว่าไม่เคยซ้อม
คืออย่างนี้ กล้ามเราเนี่ยใหญ่สู้ชาวบ้านไม่ได้
อ่า
ท่าเราต้องมา
ทางโค้ชบอกว่าเอา
เอ
นี่
ลีลามาก่อน
อ
จริงๆท่าเนี่ยมันจะต้องแค่ยกนิดนึงยกแขนให้เห็นกล้าม
อ่า แต่ปรากฏว่า
เขาบอกว่ามันไม่เด่นลองบินให้ดูสิ
อารมณ์ พี่ตูนก็มาว่ะอยู่ดีๆก็อยากเห็นคนใดบินได้
นี่
ตอนนั้นคนที่มาเนี่ยคนที่เชียร์เนี่ยมีเงียบอ่ะหา
โอ้ย อึ้งเลยไม่ไอคนตอบบอสบอก
เขาจะมาร้องเพลงหรือเขามาแข่ง
ไม่แต่ยูเหมือนแบบคนฮ่องกงอ่ะที่แบบว่าโฆษณาฟิตเนสที่ฮ่องกงอ่ะหุ่นแบบเนี้ยหน้าแบบเนี้ย
นี่เขาเพราะว่าเขาทาสีแทนไงทา2 วันล่วงหน้าแล้วก็นอนทั้งสีอย่างนั้น
แซ่บ น่ากิน
อืม
แล้วเป็นยังไงอะคะ
นะแต่ตอนนั้นน้ำหนักลงไปถึง68หรือเปล่าเช้าวันนั้นเนี่ย
โอ้โห
รีดจนเราตกใจตัวเอง
ผอมมากเลยนะ
ปัญหาคือกล้ามของผมอะที่หน้าอกอะสังเกตไหม
ครับ อ่า
อืม
มันแฟบหายไปเลย
ฮะ
อืม
ซึ่ง2วันก่อนหน้านั้นตอนที่มาจัดรายการยังพองอยู่เลย
เฮ้ย
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยลงเร็วมากเพราะเรา
อืม
ครับ
ต้องการที่จะให้เห็นหน้าท้องชัด
ฮะ
อ่าฮะ
ๆพอต้องการรีดน้ำหนักเดินเรียกว่าอะไรตัดน้ำ
ให้มัน
เออ
ตัดแป้งปุ๊บ หน้าท้องเห็นชัดแต่อกมันแฟบไปด้วย
อือฮึ
เช้าวันนั้นหลังจากจัดรายการเสร็จก็กินบิ๊กแม็กไป2ก้อนนะ
อ๋อฮะ
เป็นความสุขมากนะ
happy เลยนะ
กิน2 ก้อนเพื่ออะไรเพื่อจะให้ load carb ให้คาร์โบไฮเดรตเข้าไปในร่างกาย
อ่าฮะ
อืม
ปรากฏว่ามันพองไม่ทัน
เออ
มันพองตอน3 ทุ่ม
โอ้ย
อ้าว
ก็เลยแฟบแบบนี้นะฮะ
สายไปแล้วน้อง
อ๋อ
เป็นประสบการณ์ชีวิตครับ
ได้อะไรอ่ะได้อะไรบ้างจากการ
เนี่ยรางวัลเนี่ยบอสที่ เป็นรางวัลอะไรนะบอสนะ
อดอาหาร
อ๋อนี่เขาเรียกรางวัลชมเชย
นี่ที่บอสอะแต่ก็โอเค
รางวัลเป็นเกียรติ
รางวัลนี้
นะเพราะว่า
<laughs> รางวัลเดี๋ยวกันนะ
เป็นรางวัลเป็นเกียรติให้กับกองเชียร์ชื่อรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมหรือเปล่าดูดีๆก่อน
รางวัลชื่นชมในความพยายาม
พยายามนี่วงเล็บกองเชียร์พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้านาอา
หลานบอสน่ารักมากเลยไปเชียร์
น้องค
หลานเกิดมาฟิตไง
น้องคีรีนอะแบบ แต่ไม่ต้องห่วงวันนี้บอสไม่ได้แค่รางวัลนี้ฮะผมแล้วก็กุ๊บกิ๊บทีมงานทุกคนมีรางวัลพิเศษให้บอสด้วย
ครับ
นี่ยูรู้เปล่า
คือ
ยังไงอ้าวเอานั่งก่อนแล้วแล้วแต่
ว่า เขา หลังจากประกวดเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่เขาทำไม่ได้คิดถึงใครเลย
ครับ
message มาหากิฟคนแรกกิฟวันจันทร์กินไก่ทอดกันนะ
ว่า 2 เดือนที่ผ่านมานี่ตอนที่แต่งหน้าเนี่ยระหว่างที่เรารอเข้ารายการเนี่ยกุ๊บกิ๊บเนี่ยจะกินข้าวเหนียวไก่ทอดผมจะเดินไปดม
จัดให้ จัดให้
ไม่ได้แอมกับเขาแล้วบอกคอยดูนะพอแข่งเสร็จเมื่อไหร่จะต้องกินเรามีโพยด้วยนะฮะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แล้วกิฟก็ไม่ให้กิน อ่าฮะ
ข้าวเหนียวไก่ทอด
ข้าวเหนียวไก่ทอด
พายหมูแดงก๋วยเตี๋ยวจำ
ยุ
ยูก๋วยเตี๋ยวยู
ได้เลยของยุ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
ลูกชิ้นปลาเยาวราช
เอามาปะ
มีป่ะ
หิวอยู่พอดีเลย
จัดให้บอสครับมาเลยฮะนี่เลย
ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับอาหารทั้งหมดไม่เคยปรบมือให้
ไหน
เพราะว่าความพยายามของคุณนี่60
ใครดังอย่างนี้เลยนะ
วันที่ผ่านมาครับวันนี้เราเตรียมมาให้คุณเลย
โอ้ย
โอ
แต่ผมขอ้ไก่ชิ้นนึงก่อนคุณอย่าเพิ่งกิน
โอ้ย โอ้ย อุ้ยบอสอยากกินอะไรมากสุด้
โอ ยเดี๋ยวกันนะ
ลองเร็ว ไม่ต้องเอามาแล้วรางวัลอะวางไว้ก่อน
โอ้ย
กินก่อนเดี๋ยว
โอ้ย
นะ
แต่ไม่หมดแค่นี้นะมีเซอร์ไพรส์อันหนึ่ง
เดี๋ยว
แต่ยังไม่บอกยังไม่บอก
ยังให้เขากินก่อน
ขอกินก่อนสิที่อยากเอาไก่ทอดก่อน
ยังไม่บอก
นี่ขอกินไก่ทอดทุกวันเลยแล้วกิ๊บก็ไม่ให้กิน บอกว่าไงมาทำไมอะ
ทำไมมันอร่อยอย่างนี้
บอกแล้วใช่ไหมว่าไก่ทอดมันอร่อยมาก
ดูว่าดูดีๆ
เฮ้ยอ้วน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 เฮ้ยของบอสเฮ้ยเนียนเลย
เฮ้ยมันมีสองถ้วยก็แบ่งๆกันเลย
เฮ้ย ดีมาก
อยากกินกะเพราไข่ดาวมาก นี่ตั้งแล้วไอ้โทษทีนะฟู้ดทรัคที่เราเชิญมาเนี่ยช่วยเชิญกลับมาใหม่ทุกคันด้วยนะครับ
คันไหนที่ผ่านไปอะอร่อยหมดทุกอันเลยเอากลับมาใหม่หมดเลย อร่อยปะ ความรู้สึกมันเป็นไงอยากรู้ว่าแบบเวลาคนที่มันอดกินมานานๆแล้วพอแบบได้กินแล้วเป็นไง
มันเค็มมาก
อ้าว
ตอนที่อดไม่ได้กินเกลือ
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยเกลือพองเต็มปากเลยตอนนี้
จริงเหรอ แค่นี้ไม่น่าฟินมั้งมีอีก
หมูปิ้ง
กินกินกินลูกชิ้นต่อ
นี่ เมนูที่รอคอยบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว นะร้านยูเนี่ยนะฮะนำมาให้เราด้วยนะครับในเช้าวันนี้
นี่ไง โอ้ย
นี่
คุณยูสวัสดีครับ
ยูปิดบอล
เย้โยเฟบบอก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อยู่กับเราตลอดเลยนี่วันนี้มา
พี่วูดดี้ชอบมากอันนี้
ชอบมากมาเลี้ยงทีมงานด้วยนะครับ
กินกินอันนี้เดี๋ยวมีอีกว่าแบบมีเอาอะไรมา
คือลูกชิ้นปลาของเขาเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วในประเทศไทย นะอร่อยมาก
อ่ะ
ครับ
ฮะ
นี่
อ้าว
แต่หนูรู้ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่พี่วูดดี้ชอบมาก คือเขาชอบกินพิซ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่โอ๊ย
พาย
เดี๋ยว
ขอพูดดิ
หมูแดงก่อน
พายหมูแดงอันเนี้ยอยากกินมาเป็นเดือนเพราะว่าที่
เด็ดเลย
Woody World เนี่ยเราจะมอบให้กับแขกคนพิเศษของเรา
ทำไม
ครับ
เป็นพายหมูแดงซึ่งร้านนี่จะอยู่ตรงหลังสวน และเป็นพายหมูแดงให้ดูไส้ เป็นพายหมูแดงที่อร่อยที่สุด
นี่เด็ดจริงเด็ดจริง
เท่าที่ผมเคยกินมา
อร่อยใช่ไหม แค่นี้ฟินยังมีไม่ฟินกว่านี้อีกนะ เดี๋ยว นี่เคยคิดนะว่ากิ๊บก็คิดนะว่าแจ็คเล่นใหญ่แล้ว แต่วันนี้กิ๊บเจอวู้ดดี้กิ๊บก็คิดนะ อันนี้ก็ใหญ่กว่าเหมือนกัน นี่ติดกันมาเหรอ
มันอร่อย
ฮะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
จริงๆมันอร่อย
มีอีกชอบกินพิซซ่าใช่ไหมชอบกินตับบดใช่ไหม
อ้าว อ้าว อ้าว
วันนี้ เรามีเจ้าของร้านแซ่บมากเลยอ่ะ คนนี้ก็เปรี้ยวมากเจอที่ S2O
เออ
คุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่องเลยต้องเต้นแข่งกันอย่างเดียวนั่นก็คือพี่นกนะคะ จากร้านพิซซ่าคาเฟ่บายซิครินทานค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เนี่ยหนึ่งในกองเชียร์ที่เสียงดังที่สุด
มาทำไม
อะไรนะคะก็ carb ต่ำไม่ใช่เหรอคะต้องการคาร์โบไฮเดรตนะคะ
มาทำไม อ่าอ่า
ช่วงนี้ต้องขุนเพื่อน
จัดเลยจัด
อ่า
เอ๊ะแต่ไม่มี
เลย
จ้ะ
โจ๊กมานะกุ๊กกิ๊บโอเคไหม
พี่นกคะตอนนี้นางกินโจ๊กเอียร์แล้วเมื่อคืนนี้
อ่า สิกลินทานแต่เราไม่ทานนะครับวันนี้
เดี๋ยว
นี่
นกไม่นกสิกรินทานแต่เราไม่
carb ต่ำ carb ต่ำ
อ่
ทาน
มาดู
า
ไม่ทานนี้แล้วทานอะไร
กันนะครับว่าหน้าอะไร
โอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซีฟู้ดแฮมชีส
้ นี่
นะ
อันนี้รสอ่ะ
นะครับนี่
นี่รายการนี้เขาดีเนาะเขาไม่ให้พิธีกรกินข้าวก่อนเข้ารายการใช่ไหมจะได้ดูโหยๆกันใช่ไหมคะ
ไม่พี่วันนี้พี่ไพรเราแบบว่าสบายไม่ต้องทำอะไรเลยนี่แล้วเขาอุ้ย
แมวเจอยังแมว
แมวได้แล้วครับ
ไปขโมยต่อได้ไหม
เดี๋ยว
น่ารักมากเลยแมว
เจอแมวเจอแล้วแมวเจอแล้ว
นี่กินให้มันน้อยๆหน่อยนี่
โอ้นี่ชอบตับบดดิ
ล่าสุดเห็นไหมเขาไปเที่ยวหัวหินน่ะเขาพาผู้หญิงไปอ่ะ
เบาหน่อยเบาหน่อย
กิ๊บก็แปลกใจว่าเอ๊ะปกติไปหัวหินก็ต้องไปขี่ม้าใช่ไหมทำไมผู้หญิงไปขี่ช้างอ่ะ
ตาบด
มาครับ
ไอ้ทำไมเขามีช้างอยู่ริมทะเลอ่ะ
ไม่มีครับ
ให้คุณผู้ชม
เหรอ
นี่เมนูของคุณเนี่ยขึ้นในไอจีนี่เหรอนก
ไอจีนี้สินี่ต้องไปตามเลยนะนี่ร้านอร่อยอร่อยอย่างนี้นะคะต้องไอจีนี้เลยค่ะ
อันนี้เนี่ยเหรอ เฮ้ยพิซซ่าอร่อย
นี่เขา
พี่
มาก
เก่งนะเป็นเพื่อนที่น่ารักมากคือมาแฝงขายรายการตัวเองในช่วงของตัวเองของเพื่อน
เอาง่ายๆทำเป็นเหมือนรักนะ
ใช่
ทำเป็นเหมือนรัก
รักไม่เอาอาหารมาให้เพื่อนกิน
แต่หวังขายของตัวเองทั้งนั้นเลยดีดีเพื่อนเนี่ย
เอาคำหนึ่งนะ
โอ้ยอร่อยจังเลย
วันนี้ตื่นมากินหน้าอร่อยไม่เผื่อผู้ชมเลย
ไม่ช่วยกันขายนะช่วยกันขายนะ
โอ
หนูกินให้ดูได้ไหมคะ
้
รักนะ
ตั้งแต่ทำรายการมา3
ตับบดแซ่บมาก
เดือนวันนี้มีความสุขที่สุด
ฮะ
เพราะทุกทีจะได้แต่นมนะ
อะไรดมอาหาร
แต่ว่าทางทีมงานบอกว่าทำอย่างนี้ทุกวันไม่ได้
เพราะว่าอะไร
ทำไมคะ
ไม่งั้นอีก 3-4 วันเนี่ยมันจะพองขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้เชิญเนี่ยผู้ที่ชนะสาขาเดียวกับผมนะที่แข่งกันกับมิสเตอร์ไทยแลนด์เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นหุ่นของเขา
ค่ะ ค่ะ
ดีครับ
และเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับเขานะครับว่าเขามีเทคนิคยังไงบ้าง
อ่า
ที่จะเอาชนะเวทีนี้และมีเทคนิคในการลดน้ำหนัก
น้ำ
รวมไปถึงการ maintain ดูแลรักษาร่างกายให้หุ่นดีตลอดเวลายังไงบ้างไม่แนะนำให้คุณทำแบบนี้ถ้าคุณแข่งนะครับคือ กินแบบตะบะแตกนี้อันนี้ไม่แนะนำนะครับแต่ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทั้งเวทีมิสเตอร์ไทยแลนด์และทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้และแน่นอนพิธีกรของเราทั้งแจ็คธัญญาและกิ๊ฟต้องบอกเลยว่าทุกเช้าเนี่ยนะตอนที่ผมจะแอบกินอาหารทุกคนตบมือหมายถึงว่าตีมือไม่ให้กิน
แซ่บเลยแม่
ไม่ให้กิน
ตบมือ
ห้ามเลยห้ามเลย
บอกว่าห้าม
ไม่มีพวกคุณนี่ผมแย่และเพื่อนๆด้วยนะครับนี่
เนี่ย
ขอบคุณมากครับอ่ะ
เพราะกิ๊บดุสุดเพราะว่าเขาชอบแอบกินต่อหน้ากิ๊บแล้วเหมือนเด็กอ้วนอ่ะ เหมือนเด็กอ้วนแบบเอาแต่ใจอ่ะแบบอยู่ดีๆก็แบบหยิบกินแล้วทำหน้าแบบ
ไม่แล้วก็มีอีกอย่างรู้ไหม
คือ
คือเขาจะแบบว่าอยากกินใช่ไหมแต่เขากินไม่ได้เขาซื้อไปขุนเพื่อน แล้วมองเพื่อนกิน
มองดมขอดม
เออนะ
โรคจิตไงโรคจิต
โรคจิตเลยอันนั้นโรคจิตมาก
สุดท้ายนี่อยากจะฝากนิดนึงว่าถ้าผมทำได้คุณผู้ชมต้องทำได้แน่นอนนะฮะ
ค่ะ โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอาจะไม่ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย